สวัสดีครับ สำหรับพี่น้องมือใหม่นะครับ หรือว่าพ่อบ้านแม่บ้านนะครับ วันนี้ผมจะมาท้าความว่าต่อไปนะครับ ผมจะลงโค้ดเกี่ยวกับเครื่องซักผ้าแต่ละยี่ห้อนะครับ เพื่อให้พี่น้องมือใหม่หรือว่าพ่อบ้านแม่บ้านนะครับ เข้าไปตรวจเช็คได้เองเลยนะครับ ว่าอาการนี้ครับขึ้นโค้ดมาแบบนี้ มาจากตัวไหนนะครับ เพราะเครื่องซักผ้าแต่ละยี่ห้อ เขาจะมีโค้ดบอกอ่า บอกทุกทุกตัวเลยนะครับ หรืออาการของมันนะครับ <coughs> จะมีบอกทุกตัว ผมก็เลย มีแนวคิดว่า ที่พี่น้องมือใหม่หรือว่าพ่อบ้านแม่บ้านถามสอบถามเข้ามาเนี่ยนะครับ คือไม่เข้าใจโค้ดของมันเท่านั้นเอง <laughs> เท่าที่สังเกตนะครับ ไม่เข้าใจโค้ด <coughs> มันขึ้น อันโน้นน่ะมันขึ้นอ่า พี อี มันขึ้น ดี อี มันขึ้น ดี ซี ประมาณนี้นะครับอ่าแต่ถ้าเราไม่เข้าใจนะครับ มันขึ้นแบบนั้นแบบนี้มา เราก็แก้ไม่ได้เหมือนเดิมนะครับ <coughs> อ่าทีนี้ ผมจะมาลงอ่า โค้ดนะครับ โค้ดเกี่ยวกับอาการของเครื่องซักผ้าแต่ละยี่ห้อนะครับ เพราะว่าเครื่องซักผ้าแต่ละยี่ห้อนะครับอาอาการเสียของมันนะครับ โค้ดของมันที่มันบอกมานะครับ <coughs> มันมีเยอะแยะมากมายนะครับ ทีนี้ ต่อมาก็อาการโดยรวมที่เราจะต้องเข้าไปศึกษามันว่ามันเป็นเพราะอะไรสาเหตุของมันทำไมมันถึงเป็นแบบนี้นะครับ เราจะต้องอธิบายให้การฟังว่าเพื่อที่จะได้กระจ่างแล้วก็เข้าใจได้ง่ายนะครับ สมมุติว่า น้ำไม่เข้าถังนะครับ น้ำไม่เข้าถัง มันเกิดมาจากอะไรนะครับ เราต้องมาดูที่ตัววาล์วน้ำก่อนนะครับ ว่าวาล์วน้ำเสียหรือเปล่า หรือมันอุดตันหรือเปล่าประมาณนี้นะครับสาเหตุของมันมีนะครับ เพราะฉะนั้นเราต้อง <coughs> ไปดูตรงนี้เพราะมีพี่น้องหลายท่านนะครับที่สอบถามเข้ามา การสอบถามเข้ามานะครับ จะต้องบอกรายละเอียดด้วยนะครับว่าเครื่องซักผ้า ยี่ห้อ สมมุติว่าซัมซุงประมาณนี้ครับยี่ห้อซัมซุง <coughs> มันเปิดไฟไม่ติด หรือว่าน้ำไม่เข้าถัง หรือว่าปั่นแห้งไม่ได้นะครับ เราต้องอธิบายกันมา ถ้าถามมาแบบสั้นๆว่า เครื่องซักผ้าไม่ทำงานเลยผมก็ไม่รู้ว่าเป็นเครื่องซักผ้ายี่ห้ออะไร เราจะได้อธิบายกันถูก ทีนี้เราจะได้แนะนำกันให้มันตรงประเด็นว่างั้นนะครับ คือจะไม่ให้เสียเวลาเลยนะครับ แล้วก็จะเป็นแนวทางให้กับพี่น้องมือใหม่นะครับ แล้วก็อ่า อ่าเป็นอ่า <coughs> ความรู้ให้กับพ่อบ้านแม่บ้าน ที่ใช้เครื่องซักผ้าอยู่ สมมุติว่าเครื่องซักผ้าที่บ้านใช้ แอล จี ว่างั้นนะครับ ถ้ามันขึ้น <coughs> พี อี ขึ้นมา หรือว่ามันขึ้น ดี อี ขึ้นมานะครับ เราจะแก้ไขยังไงมันเกิดมาจากตัวไหนนะครับ เราก็ไม่รู้นะครับ อ่าทีนี้ผมจะเอาโค้ดที่มันออกมานะครับ ออกมานำเสนอและทยอยออกไปเรื่อยๆนะครับเอาเอาทุกยี่ห้อเลยครับ ไม่ว่าจะเป็นฝาหน้าฝาบนนะครับ ให้พี่น้องมือใหม่ได้เข้าไปศึกษา แล้วก็ถ้าทำแล้วไม่เข้าใจยังไงก็เราติดต่อสอบถามกันได้ <coughs> อ่าไม่เป็นไรนะครับ อันนี้ก็ไม่ถือสา <laughs> นะครับ เพราะคนไม่รู้ย่อมไม่ผิดนะครับ <coughs> แต่ถ้าเรารู้อ่ารู้บ้าง รู้ไม่เยอะอ่าเราก็ทำเป็นวิทยาทานเพื่อที่จะให้ อ่าพวกเรานะครับได้ทำมาหากินหรือได้แก้ไขได้อย่างน้อยก็ประหยัดเงินประหยัดทองไปนะครับ <coughs> อย่างน้อยก็ทำให้สังคมอ่าไม่วุ่นวายนะครับ <laughs> ถ้าเราอยู่ดีมีกินเราก็อาจจะคิดดีทำดีต่อไปนะครับ แต่บางรายถ้าคิดไม่ออกทำยังไงก็ไม่ได้ เราอาจจะคิดผิดและเดินทางผิดและก็ทำผิดได้นะครับ วันนี้ความรู้ของผมเล็กๆน้อยๆนะครับ ผมก็ <coughs> อาจจะได้มานำเสนอ <coughs> เพื่อ ให้พวกเรานะครับที่เข้ามาศึกษาในคลิปหรือว่ามาเข้ามาสอบถามนะครับ ได้ทำได้ทำมาหากินได้ อันนี้เป็นความภูมิใจของผมมากเลยนะครับ ต่อไปนะครับ ผมอันนี้ต่อไปนะครับไม่ว่าจะเป็นฮิตาชินะครับ แอล จี Samsung อ่าโตชิบ้า Panasonic พวกนี้ครับ ผมจะเอาโค้ดนะครับ โค้ดที่มันออกมา ว่าอาการตัวเนี้ยมันเกิดมาจากตัวไหน แล้วให้พี่น้องมือใหม่หรือว่าพ่อบ้านแม่บ้านที่ใช้เครื่องแบบนั้นอยู่ เข้าไปแกะไปงัดไปดูแลไปบำรุงรักษามันได้ตามโค้ดของมันนะครับ <coughs> ทีนี้ อาอาการแต่ละยี่ห้อแต่ละอย่างที่มันออกมานะครับ ที่มันขึ้นโค้ดออกมานะครับ เพราะว่า เราจะฟันธงตรงนั้นเลยทีเดียวไม่ได้ สมมุติว่า <coughs> อันนี้เป็น เครื่องซักผ้า แอล จี นะครับ อ่าสมมุติว่านะครับ มันขึ้น พี อี นะครับ ถ้ามันขึ้น พี อี นะครับ มันฟ้องว่า pressure เนี่ยครับ pressure switch หรือ pressure วัดระดับน้ำเนี่ยครับไม่ทำงานนะครับ พอ pressure ไม่ทำงานมันจะฟ้องขึ้นมาว่า พี อี ลองติดตัดติดตัดติดตัดไม่ทำงาน <coughs> ทีนี้ถ้าเราสอบถามว่าอาการนี้ อ่ามันขึ้น พี อี ปุ๊บนะครับอ่าเราก็จะอ่าก็จะมีคนแนะนำว่า พี อี เกิดมาจากตัวนี้นะครับ เพราะฉะนั้นเราต้องค้นหาสาเหตุของมันก่อนนะครับ บางทีมันอาจจะยังไม่เสียนะครับ มันอาจจะยังไม่เสีย อ่าสาเหตุของมันก็จะมีหนึ่งแจ็คเสียบของมันนะครับสกปรกนะครับอ่าเป็นขี้เกลือเป็นตามดด้านในนะครับ เราเปลี่ยนใหม่แล้ว มันก็ยังขึ้นอ่า พี อี เหมือนเดิม อันนี้นะครับ อันนี้เป็นตัวอย่างนะครับ เราต้องเช็คดูแจ็คเสียบตัวนี้นะครับไล่ไปนะครับไล่ไปถึงที่บอร์ดว่าสายมันขาดตรงไหนหรือยังไงหรือว่าสายของมันมีรอยไหม้นะครับอ่าถ้าสายมันมีรอยไหม้มันก็อาจ <coughs> จะทำให้อ่าสัญญาณไม่ผ่านมันเลยทำให้ขึ้น พี อี ได้เหมือนเดิมนะครับเพราะฉะนั้นเราต้องค้นหาสาเหตุของมันนะครับเพราะทุกอย่างมันจะมีสาเหตุมันมา มาจนลามมาถึงไอ้ตัวนี้เป็นอ่าเป็นตัวกำหนดนะครับถ้าไอ้ตัวกำหนดเนี่ยครับมันยังดีอยู่เกิดสายมันขาดครับไอ้ตัวนี้ก็ไม่ทำงานเหมือนเดิมเห็นไหมครับ อ่าถ้าแจ็คเสียบของมันตรงนี้ครับมันเป็นขี้เกลือขึ้นตามดหรือว่ามันเสียบแล้วมันอ่าไม่สัมผัสกันดีมันก็ทำให้ไอ้ตัวนี้นะครับ อ่าทำงานไม่ได้เหมือนเดิมนะครับเพราะฉะนั้นเราต้องค้นหาสาเหตุของมันว่าทำไมไอ้ตัวนี้นะครับถึงไม่ทำงานนะครับมันเสียเองหรือว่าแจ็คเสียบมันสกปรกหรือว่าสายมันขาดอ่า อ่าหรือว่าแจ็คเสียบที่บอร์ดของมันนะครับอ่า อ่า เป็นขี้เกลือหรือว่าไม่สะอาดพอสัญญาณเลยไม่ผ่านมาหามาหาไอ้ตัวนี้ได้มันเลยขึ้นอาการ พี อี นะครับไม่ว่าจะเป็นอ่าโค้ดแบบไหนนะครับเราต้องอ่าไปค้นหาสาเหตุของมันด้วยนะครับ เบื้องต้น เราต้องเช็คดูว่าไอ้ตัวนี้เสียหรือเปล่าแจ็คเสียบสกปรกหรือเปล่าหรือว่าสายไฟมันขาดหรือเปล่าด้วยนะครับอันนี้ครับ มันมีสาเหตุของมันมาเพราะฉะนั้นอ่าพี่น้องบางท่านนะครับ เฮ้ย มันขึ้น พี อี อ่าตัวนี้เสีย เราก็รีบเลยครับรีบไปซื้อมาเปลี่ยนปรากฏว่าอ้าวเป็นเหมือนเดิมอ่าแสดงว่าอ่าเรายังไม่ละเอียดพอนะครับอ่า อาจจะเป็นที่แจ็คเสียบของมันนะครับถ้าแจ็คเสียบของมันเนี่ยครับอ่า เราเสียบตัวไหนก็เหมือนเดิมเพราะเราต้องตัดสายตัวนี้ครับมาบัดกีติดเลยครับ อ่าเพื่อที่จะทดสอบว่า <coughs> มันเป็นที่แจ็คเสียบหรือเปล่านะครับแต่ส่วนใหญ่แล้วที่ผมเจอนะครับ มันจะเป็นที่แจ็คเสียบแจ็คเสียบขึ้นขี้เกลือเป็นตามดเอาเอาอันใหม่มาเสียบมันก็ไม่ทำงานเหมือนเดิมนะครับ <coughs> หรือบางครั้ง มันก็จะติดติดดับดับทำงานได้เป็นบางครั้งบางครั้งก็เป็นบางครั้งก็ไม่เป็นนะครับอ่าสาเหตุมาจากแจ็คเสียบของมันนี่แหละครับอ่าเพราะว่า ข้างในของมันเนี่ยครับข้างในแจ็คเสียบเนี่ยครับ อ่ามันเป็นตามดด้านในหรือเป็นขี้เกลือแต่บางท่านบอกว่าเอาน้ำมันโซนิกเข้าฉีดแล้วมันยังเป็นอีกนะครับ <coughs> ถ้ามันยังเป็นอีกเราก็ตัดสายไฟตรงนี้เลยครับอ่าสายกลางคือสายกลางสายริมคือสายริมแล้วก็บัดกีติดเลยนะครับเนี่ยครับเพื่อที่จะทดสอบของมันว่ามันดีหรือเปล่านะครับ ด้านในของมันก็จะมีแกนเฟอร์ไลท์อยู่นะครับอันนี้ผมอธิบาย เกี่ยวกับ วิธีทดสอบหรือว่าทดลองหรือว่า ศึกษาไปตามมันดูว่ามันมาจากตัวนี้เสียหรือว่ามาจากแจ็คเสียบหรือว่ามาจากสายไฟมันขาดเพราะฉะนั้น เราต้องเช็คดูให้ละเอียดนะครับเพราะพี่น้องบางท่าน <coughs> จะซ่อมบำรุงเครื่องซักผ้า ไม่เคยแกะอะไรดูเลยนะครับอพอรู้อาการปุ๊บก็จะมาเปลี่ยนแล้วนะครับเพราะฉะนั้น ระบบสายไฟของมันเนี่ยครับ มีปัญหาทั้งนั้นเลยครับหนึ่งโดนความชื้นเกิดขี้เกลือหรือหนูกัดสายไฟมันขาดเพราะฉะนั้นเบื้องต้นเครื่องซักผ้าเนี่ยครับเราจะต้องถอดมาแกะดูก่อนแกะดูและสังเกตดูว่า สายไฟของมันถูกความชื้นหรือเปล่าหรือว่าหนูกัดสายไฟถอดแจ็คเสียบมันมาดูว่ามันเป็นขี้เกลือตามดหรือเปล่าประมาณนี้นะครับ ก่อนที่เราจะฟันธงไอ้ตัวนั้นตัวนี้เสีย สำหรับโค้ดเครื่องซักผ้านะครับ มันก็เป็น สาเหตุหนึ่งนะครับที่ทำให้เราเข้าใจและเดินทางไป ถูกและใกล้เคียงนะครับไม่ ไม่ไม่มีโอกาสพลาดเยอะนะครับสมมุติว่า ถ้าเครื่องซักผ้า แอล จี ตัวนี้ครับมันขึ้น พี อี นะครับมาจาก pressure วัดระดับระดับน้ำตัวนี้แหละครับเราก็จะเข้าไปเช็คดูอย่างที่ผมว่าเนี่ยครับ <coughs> ก่อนที่เราจะฟันธงนะครับเพราะฉะนั้นเราจะต้องตรวจสอบดูสายไฟของมันในระบบของมันให้เรียบร้อยนะครับและ <coughs> อีก จะพวกฮิตาชิพวกนี้ครับ มันโดนความชื้นไม่ได้นะครับ ส่วนใหญ่แล้วนะครับถ้ามันเกิด ความชื้นขึ้นเยอะในระบบของมันนะครับมันจะไม่ทำงานเลยนะครับมันจะกระพริบอย่างเดียวนะครับทีนี้พอเราทำให้มันแห้งนะครับไปทำความสะอาดตามแจ็คเสียบของมันมันยังทำงานได้ตามปกติเลยนะครับเนี่ยครับ และเครื่องซักผ้ารุ่นใหม่นะครับ เขาจะมีโค้ดนะครับมีโค้ดบอกหมดนะครับแต่เครื่องซักผ้ารุ่นก่อนๆนะครับเขาจะใช้เสียงร้องเตือนอย่างเดียวร้องติ๊ดติ๊ดต๊อดต๊อดอย่างเดียวนะครับไม่มีโค้ด แต่เครื่องซักผ้ารุ่นใหม่มันจะมีเซ็นเซอร์ เป็นหลักและจับจุดและส่งสัญญาณให้ระบบ นะครับ เพ <coughs> ราะฉะนั้นเครื่องซักผ้ารุ่นใหม่นี่ครับ ระบบบอร์ดของเขาไม่ค่อยเสียเท่าไหร่ นะครับแต่ส่วนใหญ่แล้วเกิดมาจากเซ็นเซอร์ทั้งหมดนะครับที่มันใช้งานไปนานๆมันก็จะเป็นได้ ประกอบกับว่าเราพี่น้องคนใช้นะครับเอาเครื่องซักผ้าไปตั้งนะครับมันมันไม่มันไม่มันไม่เสถียรกันนะครับคือ <coughs> มันละมันหลวมมันเกิดการเขย่าได้นะครับอ่ามันก็เลยทำให้ระบบเซ็นเซอร์พวกนี้ครับอ่าเคลื่อนย้ายตำแหน่งนะครับมันก็เลยเกิดอาการขึ้นมาเป็นบางครั้งบางครั้งมันก็ดีบางครั้งมันก็ไม่ดีนะครับเพราะฉะนั้น ผมก็เลยจะเอาโค้ดนี่นะครับโค้ดของเครื่องซักผ้ามานำเสนอและมา ให้พี่น้องมือใหม่เข้าไปศึกษาหาความรู้ว่าโค้ดตัวนี้มันมันคืออะไรนะครับ อ่าอ่าสมมุติว่าถ้าเป็นยี่ห้อ อ่าฮิตาชิ ถ้ามันขึ้น เอฟ หนึ่ง มันก็มาจาก pressure วัดระดับน้ำอ่า pressure วัดระดับน้ำเสียหรือเปล่าเราต้องไปไล่เช็คดูสายไฟต้นเหตุของมันมาก่อนว่าแจ็คเสียบของมันเป็นยังไงหนูกัดหรือเปล่าเราต้องดูก่อนเราอย่าผีผามไปเปลี่ยนเลยก็ไม่ได้เพราะว่ามันจะเสียเวลาเราต้องเช็คดูก่อนเพราะว่า ไอ้พวกนี้มันเป็นระบบสัญญาณไฟวิ่งไปวิ่งมาถ้าสัญญาณไฟไม่ ไม่เสถียรกันมันก็ทำงานไม่ได้นะครับเพราะฉะนั้น <coughs> มันก็จะมีองค์ประกอบของมันอยู่ในตัวของมันด้วยนะครับเราต้องมีความละเอียดไปตามมันเลยนะครับ เราต้องคิดว่าเครื่องซักผ้าแต่ละเครื่อง เขาผลิตมาเขายังผลิตได้ แค่เราจะมาแค่แกะสายไฟมาดูเนี่ยเราขี้เกียจทำถึงขนาดนั้นมันคงมันมันก็ลำบากอยู่นะครับเพราะฉะนั้นเราต้องละเอียดนะครับ <coughs> อย่าไปมักง่ายในการทำแบบนี้นะครับเพราะว่ามันเป็นอาชีพได้นะครับมันเป็นอาชีพได้อย่างแน่นอนนะครับอันนี้ผมฟันธงได้เลยครับว่า เป็นอาชีพที่หากินได้ง่ายเพราะปัจจุบันนะครับ ทุกบ้าน จะมีเครื่องซักผ้า ทุกหลังคาเรือนเลยนะครับ <coughs> ถ้าเราทำดีนะครับทำดีทำแล้วมันคุ้มค่าลูกค้าเขาก็จะเรียกเรามาใช้บริการเราก็จะอยู่ได้กินได้ ตามอัตภาพนะครับเนี่ยครับ วันนี้ผมก็เลยมามาอธิบายเกี่ยวกับว่า ต่อไปนะครับผมจะลงคลิปอ่าคลิปสั้นคลิป short เพื่อที่จะเอาโค้ดอาการของเครื่องซักผ้าเหล่านั้นออกมาให้พี่น้องดูว่า อาการแบบนี้โค้ดแบบนี้ อ่า <coughs> จะต้องไปเช็คตัวไหนนะครับเพราะว่ามันจะง่ายขึ้นและและเร็วขึ้นเราจะเราจะเราจะงมไปได้ถูกว่าครับงมไปได้ใกล้กว่านะครับแต่ถ้าเรา ไม่เข้าใจเลยครับเราอาจจะงมโขงไปก็ได้ครับกว้างไปเสร็จแล้วปุ๊บเราก็จะวางยาตัวเองทำให้เกิดการสูญเสียและเสียเวลาด้วยนะครับ ต่อไปติดตามดูคลิปสั้นของผมนะครับคลิปสั้นคลิป short นะครับผมจะลงคลิป short เกี่ยวกับ <coughs> โค้ดเครื่องซักผ้านะครับ และทำแล้วไม่เข้าใจยังไงก็โทรมาถามหรือว่าติดต่อสอบถามได้ เหมือนพี่น้องทุกท่านนะครับโทรมาผมรับทุกคน <laughs> เห็นไหมครับผมรับทุกคนขนาดผมนั่งกินข้าวอยู่ผมก็ยังไปรับสายอยู่เลยครับเนี่ยครับบางครั้งไปรดน้ำผักอยู่ในสวนอ่าอ่าแม่บ้านเรียกอ่า เอฟ ซี โทรมา วางตัวนั้นก็มารับสายก็แนะนำกันไปครับอ่าส่วนใหญ่ก็ทำได้เยอะแยะมากมายพอสมควรนะครับอ่าก็ดีใจมากนะครับ <coughs> เอาละครับ วันนี้ก็มาท้าความกันประมาณนี้นะครับอ่าต่อไปติดตามดูคลิปสั้นของผมนะครับ <laughs> ว่าผมจะเอาโค้ดเครื่องซักผ้าอ่าทยอยออกมาให้ให้ให้พี่น้องทุกท่านได้ดูกันนะครับและไปแก้ไขตามนั้นเลยนะครับเอาละครับอ่าสำหรับวันนี้นะครับขอบคุณมากนะครับสำหรับการติดตามนะครับ <laughs> กดไลค์กดแชร์ให้ผมเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ